สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ ก็ สุดปลื้มใจแทนสองตายายนะทุกคน เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซื้อข้าวนะคะ ให้กับสองตายายนะคะ ซึ่งสองตายายนี้อยู่บ้านกันตามลำพังเนาะไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ ทุกคนเพราะว่าแกเป็นคนจากที่อื่นนะมาอยู่ที่กกอกนะคะ แกก็ อ่า ได้เงินเดือนผู้สูงอายุนั่นแหละนะคะ ที่ใช้จ่ายนะคะ ไปแต่ละวันแล้วก็ต้องซื้อข้าวกินด้วยนะคะ ก็ ถ้าเป็นกับข้าวก็บางทีก็อ่ะลูกหลานนะคะ ก็แบ่งให้นะคะ ทุกคน นี่เรามาดูนะทุกคนวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะอุดหนุนข้าวนะคะห้ากระสอบนะคะ ให้กับสองตายายนะคะ
งง
เอาคือมีเอาไว้ทางในสิคือว่าเราเอาทางใน
เล่นเอาเองก็ได้
โอ้ยมันหนักเอาเฮาไปเก็บโลดเห็นเจ้าเราเก็บทางใน ค่อยนะว่าเอาไว้นี่ก็ได้เจ้าพาปกไว้นี่ทางโน่นี่
บ่แล้ว
มองเจติ่งตัวที่เจ้ามีได้หนังน่ะเก็บเอาลงมานั้นน่ะ
นี่ทำมาที่มาใน ตรงนี้แหละ
ว่ามันจะแค่หันน่ะพูดจะหย่อบันไดอยู่หรอก
โอ้ยอย่าดอกเนี่ยไปย่อมันหนัก มีเห็นนั้นเอาไว้มุมนี่ก็ได้แล้วก็ผ้าปกเอามันฝนไม่ถือร้ออยู่ทางไหนพุ่น
พระอยู่ที่หลังไผ
ฮะ
เยอะมนนะ ลงมาน่ะ
นี่ค่ะก็ ข้าวห้ากระสอบ ก็ได้กินหลายเดือนอยู่นะเพราะว่าสองตายายนะ พอดีเพื่อนก็มาเป็นอ่า น้องสะใภ้ยายอุ่นนะแรกๆนะคะแกก็มาเป็น อ่าเอาน้องชาย ของยายอุ่นนะแล้วทีนี้น้องเขาเสียนะคะก็ แกก็เลย
ต้องเขาต้องนำให้ ว่าที่เอาไว้นำลูกหลานบ้าสีฮะเพิ่นจะเอาดอก
มีเอามาไว้โลด ห้ากระสอบหนึ่ง
ทาง ทางไทยเอาจะเข้าเบิดก้อนบ่เป็น
นี่ฮะ
เดือนแล้วใส่ตู้ไว้อยู่มันหอม
ชี นี่ ก็เวลาไปสีก็ ไม่นั่นนะคะทุกคนเพราะว่าตาชาญแกมาเอาถึงที่แล้วก็มีคนที่บ้านกกตูมก็มารับถึงที่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าที่กกตูมเนี่ยเพื่อนจะไม่ ไม่เอาค่าสีข้าวนะคะ เพื่อนก็
ดีแล้ว
จะสีให้ฟรี
เอามาเรียงกันนี่สองเราวางข้างบนอันหนึ่ง
ป้ายุงหลายจ้ะเนาะ
น้องหลาย
ยุ่งหลายที่หาย
ดูยังคะโต๊ะใส่หมอนฮะเต็มฮะ
ยุงเยอะมาก
ยุงละลาย
ต้องจุดยากันยุง
ไม่ทำเหม็น
อันนี้ก็เดี๋ยวอยากกันยุ่งเนี่ยอย่าง
อืมแมน
ค่ะเอามาถ่ายเลยไม่ดีเลย
โอเคโอ้ยเด้ยุงเด้
ถ่ายของนะคะก่อน
นี่นะคะข้าวห้ากระสอบ
ไปทางนี้
โอเค
จะนั่งที่
ก็ต้องขอบคุณแทนตายายด้วยนะคะในความเมตตานะคะ
หลานให้
ที่มอบให้กับนะสองตายายนะคะขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนนะธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะอยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณมีนาขอบคุณมากๆที่ซื้อข้าวให้ จะไม่ลืมบุญคุณเลยขอให้คุณมีนาร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ไม่ถูก ลอตเตอรี่งวดจะมาเด้อ <laughs> ไม่เอาครับ
ตาตาขออนุญาตถามหน่อยเออคือเพื่อนถามว่าตาของตานี่เป็นยังไงบ้างเห็นมองเห็นไหม
ไม่เห็น
ชนทุบชนทับ
บอ
<laughs> ก็ไปไป
เห็น เห็นพอลางๆไหม เห็นพอลางๆไหมคะหรือว่าไม่เห็นเลย
เห็น เห็นพอลางๆหน่อยๆนะหลานไผ่มันไม่
อ๋อแต่แต่ถ้าให้ให้จำว่าเป็นใครเป็นใครคือไม่จำใช่ไหมคือคือมองไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นใคร
ไม่ ไม่ไม่จำนอกจากเสียงพูดฉันแล้ว
อ๋ออ๋อจำแค่เสียงพูด อื
<laughs>
มค่ะ อืม พอดีเพื่อนก็ถามว่าเออตาตาแกมองเห็นไหมวันเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าเออแกไม่เห็นอืม
ไม่เห็น
อันนี้ ตาตาเพิ่งเป็นเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นตั้งแต่
เป็นตั้งอายุ สี่สิบหรือห้าสิบนี่แหละมันเป็นนั่นแต่กี้มันขยันนี่ตานั่น
อ๋อก็ ตั้งกี้เนี่ยคือตอนแรกๆก็ปกติเนาะสายตาก็มองปกติอืม
ปกติเลยเด้
อืม
มา
ก็
มาป่วยหนะเลยนั่นป่วยเป็นเดือนเขาว่าจะไม่ยังเด้
อ๋อ เออบอก
เออ
อื
ฟื้นขึ้นมาได้โอ้แสงตาก็
ม เออ
นั่น
คือหลังจากที่ป่วยแล้วสายตาก็เลยมองมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้กินข้าวเป็นเดือนเลยเด้
อืมทำไมล่ะตา
รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวเลยจักมันเป็นอย่างเลยนะ
อ๋ออ่ะป่วยป่วยเพราะอะไรเนี่ยตอนป่วยอ่ะ
หมอทำมาทำมาแก้ได้จังได้
อ๋อคืออยู่อยู่อยู่เนี่ยคือป่วยไปเลยบ่ล้มป่วยไปเลยบ่
ป่วยไปเลยอืม
อ๋อเป็นยังไงเป็นแข้งขาอ่อนแรงอะไรหรือยังไง
ไม่รู้อะไรเลยเลย
อ๋อคือเป็นวูบเป็นหัวไปเลยบ่
อืมไม่รู้อะไรเลย
อ๋อไม่รู้สึกตัวเป็นเดือนเลยดิ
อืม เป็นเดือนแล้วว่า
ปอ
ว่ามันมันไม่ยังแล้ววะ
อืม
ไอ้น้องมาเฝ้าเต็มบ้านเต็มเรือนนั่นแล้ว
อ๋อไปหาหมอก็ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
อืม
ไม่อะนะ
มาหาหมออันสกุลเขาจะส่งนอกแกไม่ไป
อ๋อ อืม
ตอนในหลวงอันรัชกาลที่เก้านั้นที่มาตำหนักภูพานเนี่ยมา
จ้ะ
ว่าจะ
ให้ไปรักษาบ่
ส่งไปรักษาอยู่นอกก็เลยไม่ไปมันยากน้ำงูน้ำควายน้ำข้าวน้ำก็พอเห็นอยู่ตอนนั้นก็เห็นพอนั่นอยู่
อ๋อ อ๋อ ค่ะอ๋อตอนนั้นคือพอเห็นอยู่กว่านี้
เออ งูควายก็ หลายเด้มันยากเด้ก็เลยไม่ไปหรอกเพื่อนก็ว่าเอ้าทำบัตรพิการให้
อืม อ๋อ
พอได้กินก็เอาเนาะคนว่า
อืมจ้ะตา
นั่นแหละคุณหมอใหญ่ๆนั่นแหละทำให้ก็ได้อยู่ที่มาจากนอกก็ได้
อืม อ่า อ๋อ บางคนก็อยากอยากส่งไปรักษาแต่พอดีตาก็มัน
คืน
ยาก
ก็
ยากนะแม่
ยากเวียกยากงานยากยากยายเนาะต้องเลี้ยงยาย
อืมยาก ยากกันนั่นแหละ
อืมต้องเลี้ยงยายด้วยก็เลยไม่ได้ไปรักษา
อืม
คืนวันนั้นนั่นเพื่อนงมหาเผลิมรู้เพื่อนไปเพื่อนไม่เห็นมุมตู้เพื่อนไปก้มกูดังโวกเลือดแดงอยู่
อืม โอ้ยมีวาแหละเนาะ นั่นแหละยังวะเดี๋ยวก็เลาะบ้านก็เดี๋ยวก็ได้กำคองู
เนอะดูที่น้ำยพาถามมันแม่พี
ไป ไปกำดึงหญ้าดึงอะไรน่ะเดี๋ยวก็ได้กำคองูขึ้นมาล่ะตาน่ะ
เออ อันยพาว่าเลือดเผลอแม่พีเต็มฝาเลือดมือมันนะ
อืมนั่นแหละเขาก็ไว้อ้าวเลือดปะลือวะอันนี้บอกค่อยบอก อืม
เลื่อนมือประตูอันนั้นขีดไหม
อืมจ้ะ อ๋อ
เลือด
เนาะก็พอดีอ่าคุณมีนาเพื่อนก็ได้ยินอ่ะ ค่อยละพูดให้ฟังแกก็เลยว่าเออสงสารตายายเนาะก็เลยอยากเออพอดีอ่ะจะซื้อข้าวให้ตากับยาย อ่าสักห้ากระสอบ หนูก็เลยว่าเออถ้าห้ากระสอบก็ได้กินรายเดือนอยู่ดอกเพราะว่าแกอยู่สองตายาย อืม
เพิ่นก็เข้าใจเลยเหรอเนาะ
จ้าเพิ่นก็อันนั้นอยู่ แกน่ะเป็นคนชอบทำบุญ
อืมสาธุเด้อ
แกบอกว่า เออแกทั้งแบบในวัดในอะไรเนี่ยแกก็ทำกับอ่ากับวัดกับอะไรแกก็ทำแต่แกบอกว่าแต่กับกับคนธรรมดาแกก็ทำด้วยเพราะว่าได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกันเด้
อืมอย่างคนแก่คนอะไรพวกนี้น่ะแกก็ทำอืม
ของแกอายุมั่นขวัญยืน
อืม
ให้อยู่ไปนานๆ
เพิ่นจะคุยด้วยก็โทรศัพท์ไม่ได้เห็นภาพแล้วมีอยู่โทรศัพท์ธรรมดาก็ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพิ่นจะคุยด้วยก็ได้
จ้า
หลานไพ่ก็
อืม
บอกให้เพิ่นเอา
เออบอกเป็นหยังเราเพิ่นก็ดูในคลิปแล้วเพิ่นก็รู้แล้วล่ะ เออ <laughs> แกเห็นไอ้พลอยเอาไอ้นั่นมาให้เจ้าแกยังถามว่าตาแกมองเห็นไหมก็ก็เลยบอกว่าเห็นก็เป็นลางๆหนูก็บอกเนี่ยอืม แต่แบบมองไม่ชัดว่าเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ถ้าฟังเสียงก็รู้ว่าเออคนนั้นคนนี้ประมาณเนี้ย นะคะก็อาสาธุบุญในครั้งนี้เนาะก็ขอให้บุญหนุนนำนะคะครอบครัวของพี่นะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ให้อยู่ดีหมดทุกคนเลยนะ
ร่ำรวย
จ้า
ทั้งในด้วย
อ่า <laughs> โอ้ดีละหนูก็เป็นสะพานบุญต่อนั่นแหละ
ทั้งคนชั่ว ก็ได้บุญคือเก้านั่นแหละ
เออแม่นจ้าอ่าขอบคุณค่ะ